ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ดวงคุณเป็นยังไงบ้าง คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ระวังอารมณ์นะคะหงุดหงิดง่ายนะคะ ช่วงนี้นะคะ รู้สึกคุณจะเหนื่อย คุณจะเบื่อนะคะ อาจจะต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่รอข่าวดีนะคะ เรื่องความรักมีโอกาสได้รับข่าวดี มีคนคิดถึง มีคนซื้อของมาฝาก คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเกี่ยวกับเรื่องการงาน ใครที่จะไปสอบชิงทุนไปสอบราชการหรือสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะชนะและได้ผล กลับมาเป็นค่อนอ่าเป็นผลดีนะคะ กับตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นไพ่เศรษฐีก็มานะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย ระวังคำพูดอารมณ์และการตัดสินใจรู้สึกหงุดหงิดง่ายไม่พอใจนะคะ แบกรับภาระค่อนข้างเยอะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถและอายุของตัวคุณเองให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเขียว สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ แปดหนึ่งหก ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ